วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกสร้อยปัทมานะคะสวยๆเลย ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 70 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 70 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา ดึงเข้ามาให้กระชับเลยค่ะ นี่นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ไป นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะคะพลิกกับด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ1 2 3นะคะ พาดข้าม3เส้นไปนะนี่นะคะ จับพาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไป จับพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นไปค่ะนี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ พอเราได้แบบนี้นะดึงกระชับเสร็จเรียบร้อยเราสอดลอด3เส้นกลับไปนะคะ1 2 3นี่นะสอดลอด3เส้นไปค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นมาค่ะพับตัดมุมมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะสอดรูถัดมานี่ค่ะ ลอด2เส้นนะคะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3เนี่ยนะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว35เซนติเมตรจำนวน8เส้นนะคะ จับเข้ามานะสอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นี่นะ สอดลอดไปเลย นี่ค่ะ สอดลอดไปให้สุดเลย นะคะสอดลอดไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะจับริบบิ้นพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังแบบนี้ สอดลงไปรูนี้นะคะนะ คล้องลงไปแบบนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้เราก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ นะจับขึ้นด้านบนนี่ค่ะพับลงมานะคะปิดเป็นกรวยแบบนี้ นะคะสอดลงมาในรูนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ สอดเส้นออกมา พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะบิดเป็นกลวยแบบนี้ สอดลงไป นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะนะพอเราได้แบบนี้เราก็ พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นออกมา พับโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ สอดลงมา นี่นะคะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแบบนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะคะ เสร็จแบบนี้นะคะ เราก็พับนะคะ สอดขึ้นด้านบน พับสอดขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สอดเข้าไปเก็บ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกสร้อยปัทมานะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ